สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับหลังจากที่มีโปรแกรมที่จะเจอกับยูกิโยสะนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับในรายการใหญ่นะครับศึก ONE หนึ่งเจ็ดสาม ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยไฟต์นี้นะครับซุปเปอร์เล็กก็เรียกได้ว่าการฟิตซ้อมนี่อะไรหายห่วงนะครับเขาก็บอกนะครับว่าจากไฟต์ที่แล้วนะครับเขาได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับและนำมาเรียนรู้เป็นอย่างดีนะครับและกลับมาครั้งนี้นะครับเขาตั้งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพลาดเรื่องน้ำหนักนะครับในไฟท์ที่เจอกับนาบิลนะครับไฟต์นี้เขาก็อยากที่จะแก้ไขตัวเองนะครับและไฟต์นี้เขาก็บอกนะครับว่าถ้าหากเขาชนะยูกิโยสะได้นี่โอกาสดีๆข้างหน้าก็ยังรอเขาอยู่อีกเยอะนะครับโดยไฟต์นี้นะครับซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็เน้นเหมือนเดิมนะครับลูกขวานะครับขวาทางเดียวนะครับเหมือนฉายาเขาเนี่ยแหละครับโดยซุปเปอร์เล็กเขาก็บอกนะครับว่าการไปชกที่ถิ่นของยูกิโยสะนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนี้น่าจะสนุกนะครับและเขาไม่ได้คิดเลยนะครับว่าเรื่องเสียงเชียร์อะไรนะครับจะทำให้เขาเสียเปรียบนะครับเพราะที่นั่นเองนะครับก็มีคนให้กำลังใจเขาอยู่เหมือนกันนะครับและไฟต์นี้นะครับถ้าหากเขาชนะยูกิโยสะได้นี่ชนะคาบ้านนี่จะยิ่งทำให้คนสนใจเขามากกว่าเดิมนะครับซึ่งซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่ายูกินี่เป็นมวยแทบไม่มีจุดอ่อนนะครับเดินออกอาวุธได้ตลอดนะครับโดยเฉพาะลูกเตะขาที่อันตรายนะครับเขาตั้งใจจะมาเตะผมแน่นอนนะครับส่วนใครนะครับขาจะหักก่อนนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการชกของแต่ละคนนะครับคงไม่มีใครนะครับยืนให้เตะได้ง่ายๆนะครับซุปเปอร์เล็กก็บอกนะครับว่าผมรู้นะครับว่าเขาศึกษาการชกของผมมาอย่างดีนะครับผมก็ศึกษาการชกของเขาเหมือนกันนะครับแต่คิดว่านะครับเขาคงตามผมไม่ทันนะครับในเรื่องจังหวะการออกอาวุธและจุกจิกนะครับไฟนี้ไม่ผมก็เขานะครับต้องมีคนเจ็บหนักนะครับนี่เป็นคำพูดของซุปเปอร์เล็กนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็มีเพลงแข้งที่หนักหน่วงรุนแรงนะครับเตะใครนี่โอ้โหเรียกว่าถ้าไม่บังไม่อะไรนี่อาจจะยางแตกก็เป็นได้นะครับไฟนี้เรียกได้ว่าซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็เน้นเหมือนเดิมนะครับย้ำนะครับว่าไฟนี้ซุปเปอร์เล็กนะครับไม่ได้มีแต่แข้งนะครับยังฝึกอะไรที่เรียกได้ว่ามาเพิ่มเติมนะครับจากไฟที่แล้วหลายอย่างนะครับเรียกได้ว่าอาจจะมีหมัดมีอะไรหลายๆอย่างนะครับมาเสริมนะครับยูกินี่ก็อย่าประมาทซุปเปอร์เล็กนะครับซึ่งซุปเปอร์เล็กของเราเองนะครับไฟนี้เรียกได้ว่ากระหายชัยชนะอย่างมากนะครับไฟที่แล้วนี่พ่ายให้กับนาบิลทำให้เขาโดนดราม่านี่เรียกได้ว่าหนักนะครับไฟนี้เขาก็อยากที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับถ้าหากเขาชนะไฟนี้ได้นี่เขาก็พร้อมนะครับที่จะไปเจอกับแชมป์โลกอย่าง Jonathan Haggerty นะครับแชมป์โลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับซึ่งซุปเปอร์เล็กก็บอกนะเป้าหมายเขายังเหลืออีกหลายเป้าหมายนะครับแต่นะครับตอนนี้เขาโฟกัสที่ไฟที่เจอเจอกับยูกิโยสะนะครับซึ่งไฟนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่ก็ไม่ใช่งานยากเกินไปนะครับถ้าหากซุปเปอร์เล็กของเราเองนะครับทำการบ้านไปเป็นอย่างดีนะครับซุปเปอร์เล็กก็ได้ชื่อว่าไปชกที่ต่างประเทศอะไรนี่ก็ไม่ค่อยเรียกว่าตื่นเวทีเท่าไหร่นะครับอย่างไฟที่ เจอกับทาเครุนะครับวันนั้นก็หวดขาทาเครุนี่แทบจะขาหักเลยก็ว่าได้นะครับเราก็รอติดตามนะครับดูว่าแข้งยูกินะครับยูกิโยสะว่ากันว่านี่เตะหนักออกอาวุธได้ตลอดนี่ถ้าเจอแข้งซุปเปอร์เล็กแล้วนี่จะเป็นยังไงนะครับเขาอยากที่จะลิ้มลองเพลงเตะของซุปเปอร์เล็กนะครับซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็คงเรียกได้ว่าจัดให้อย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคู่มวยนะครับที่น่าดูมากๆนะครับคู่นี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ครบยกสูงนะครับไม่เขาก็เรานะครับซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็บอกนะครับว่าไฟต์นี้จะไม่ประมาทนะครับเพราะไฟต์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจอมวยที่อาวุธนี่ออกได้ตลอดต่อเนื่องนะครับแล้วก็อาวุธหนักนะครับเอาเป็นว่านะครับคู่นี้นะครับรอดูนะครับว่าใครจะน็อกใครนะครับในรายการศึก วัน หนึ่งเจ็ดสาม ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแฟนมวยรักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท พี เอ เค สอง สี่ นะครับ แอท พี เอ เค สอง สี่ ฝากไว้ด้วยครับ